สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาหาช่างคม นะครับ ช่วงเที่ยงพอดีนะครับ ช่างเพิ่นกับพักเที่ยงพักเที่ยงครับผม นะครับช่างเพิ่นพักเที่ยงไปกินข้าวนะพี่น้อง อ่าจะพาเขาไปหาช่างคม นะครับพามารับชมน้ำกัน นะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม เขามาสองงวดติดแล้วนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ สามศูนย์ศูนย์สาม นะครับ มาหาช่างคมตองงวดแล้วนะครับมื้อนี้ พาเดินทาง มาหาช่างคมอีกมือนึง นะพี่น้อง นี่แหละครับ อ่าเพิ่นสร้างบ้านหลังนี้นะครับใกล้จะแล้วแล้ว นะครับผม เดี๋ยวไปหาช่างคม มาช่วงเที่ยงครับพอดีนะครับ จังบ่ได้อ่า ช่างเพิ่นนะครับช่วงพักพอดี นะครับบ่ได้กวนช่างเพิ่นเวลาทำงาน โอ้ปูกระเบื้องแล้ว สร้างย่างเข้าไปได้เลยเป็นมาเลยครับ
ครับเหยียบไม่แล้วครับเหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบไม่
โอ้โห เกือบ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 ตัวละเกือบตัวละเกือบตัวละ เออ
บ่ลงหรอก
<laughs> อ่ะสวัสดีครับช่างคมครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวมีข่าวดีไหมช่างคม ขอบคุณพี่ไก่นะครับจากฟลอริดาเพิ่นฝากน้ำใจแม่สังคม อ่า
ประเทศนอกตัวนี้
นะสร้าง ประเทศนอกอเมริกาครับสร้าง
ครับผม
เออถือว่าเป็นข่าวดี
ครับ
นะครับถือว่าเล็กๆน้อยๆก็เป็นน้ำใจนะสร้างเนาะ
ครับผม
ครับผมดีมัดนะครับสาธุน้ำเพิ่นให้ร่ำให้รวยนะสร้างเนาะ
ครับครับ
แต่มัน โอ้ ทั้งคุณคือคอเสียงดังแท้เนาะ
มา
พักพักกินข้าวเที่ยงก่อน
เอา
เอาเดี๋ยวจะถามก่อน
เจ้
เออ
โอ้
คือใจร้อนแท้
เดี๋ยวความฝันมันเน่ามันสามเรื่อง
ความฝันมันยาว
ว่า
สามเรื่องมันบอก
สามเรื่องความฝัน
อาจจะเสียงกล่องได้พี่น้องได้เสียงในห้อง
ครับ
เพิ่น
มาพี่แยกไว้ทางนี้
เพิ่น เออทั้งนี้ครับทั้งเหนือสั่ง เพิ่นขึ้นบ้านแล้วบ่
ยังครับ
ยังเตะเอาที่แรกว่าเพิ่นว่าจะขึ้นเมื่อใด
ว่าจะขึ้นวันที่สิบสาม
เออ
บาดนี้ เพิ่นว่าสิบสามมันตรงวันเกิดเพิ่น
อ่า
เพิ่นเลยว่าสิเลื่อนเลยว่าเลื่อนใส่มือเลขออกกันที่
เลื่อนแซงที่สิบหก
ครับ
ได้รุ่นพอดีเออ
ครับ อ่านไปอีกแล้ว
หาแนวนั่งเพิ่นเสร็จแล้วนะเห็นสร้างคมนั่งก็ยังเออ
อ่า ไอ เอาเรื่องความฝันเลยวะ
เอาเรื่องความฝันเลย
ครับ
เออ
พัดแต่มือปล่อยเลขให้เบ้าเท่าวันที่ใด
อ่าวันที่ผมมาวันที่ไอ้
สองหรือสาม
วันที่สอง
ครับ ฝันเลยขึ้นน่ะ
อืม
พาทีมงานนี่ละไปตึกป่า
ทีมงานสร้างนี่แหละ
ครับ
เออ
ตั้งใจฝันเนาะ
เออ
ตั้งใจฝัน
ปลาบัดปลาบัดได้แต่ตัวน้อยๆเลย
บ่มีตัวใหญ่บ่
บ่อตัวใหญ่บ่มี
เออ
ขึ้นแรก
ขึ้นแรก
ครับขึ้นสองมานี่มึงก็น่าคือได้แต่ตัวน้อยแล้วบัด
อืม เออ
ขึ้นสองกับฝันว่าไปตึกป่าอีกคือเก่า
อืม
บานนี้อัน ตู้เสนี่ล่ะนี่สร้างเสนี่
นี่สร้าง สร้างไฟนี่ครับสร้างเซเนี่ย
ครับ เพิ่นวานบัดเพิ่นได้ปลาอิหยังใหญ่ๆปลาอันในหรือปลาหยังล่ะตัวแดงๆแหม
อืม
อ่า
เออ
โตบักใหญ่เลย
ว่ามันเลขกี่น้ำเพิ่นบอกงวดนี่
อือ
เนี่ยเพิ่นขึ้นนิ่งแท้เดี๋ยวจะถามอยู่เด้ว่าเลขสร้างไฟเพิ่นได้ตัวใด
เออ ครับ
เออ
บัดนี้ คืนก่อนบ่คืนก่อนคืนก่อนมื้อมื้อเผาปู่แม่วันที่ใดวันที่เจ็ดบ่
วันที่เจ็ดแมน
ครับ มื้อนั้นฝันได้ อีกบัดฝันว่าได้ไปเกี่ยวเขาบัดนี้ว่านทีมสร้างผมนี่ล่ะไป
อืม อืม
เทิงรถเกี่ยวเทิงอันสีเห็นไหมสีอัน
อืม
ใส่รถเครื่องเห็นไหม
อืม
อืมค่ะ
เครื่องที่เอาฟอนมันอยู่ใส่อยู่เออ
ยัด ฟอนเขา
อืม
เออ
อืม
สีออกมาบัดนั้นมีแต่ใบไม้แหม
อืม
เอาขึ้นเป็นแนวนั้น
อืม
เขาก็อยู่หม้องเขาบัดใบไม้ก็แยกออกแต่หม้องใบไม้แหม
อืม
มันสิเป็นคืองวดหม้องหนึ่งนี่บ่
อืม
อืม
แต่ว่าตัวเลขยังอยู่ในตัวเลข
อืม
ถ้าบ่มาอีกเที่ยค่ามือใกล้เลขออกมือ
อืม
สิบห้าสิบหยัง
อืม
อืมตัวเลข
จ้ะ
ว่าซั่น
แต่ว่ามักตัวใดล่ะตีเป็นตัวใดล่ะสังคม
ผมก็บ่ตีแล้ว
บ่ตี
ครับผมว่า
ที่แรกฝัน
ไอ้ ผมไปจับตัวนี้นี่นี่คู่นี่ที่คู่ที่ผมเน้นนี่
ท่านผู้ชม ไปหาลอตไปได้ลอตเตอรี่คู่นี้ไว้
ครับ
ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
ครับ
อ่า ได้คู่นี้
ครับแต่ว่าอันตัวนี้บ่ได้ดอกมันบ่หาหลักร้อยยาก
เอาท่านผู้ สี่หนึ่งเจ็ดบ่ได้แต่ว่าหนึ่งเจ็ดนี่ได้อยู่
ได้ครับ
แต่ว่าสามสี่หนึ่งเจ็ดอันสี่ลอตเตอรี่บ่ได้หาบ่มี
บ่มี
หนึ่งเจ็ดนี่ได้อยู่
ครับคู่นี้ได้อยู่
คู่นี้ได้อยู่
ครับ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ครับ
อืม โอ
บาดนี้ผ้มก็เลยโทรสั่ง อันอันนั้นได้บ่บอกบ่ได้ดอกติอันนั้น
อืม อืมอืม ได้ลอตเตอรี่นี่ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดอืม
<laughs> ครับ ผมก็เลยมาฝันนี่แหละ
อ่า
ฝันว่าได้ไปเกี่ยวเขานี่แหละ
ฝันไว้ที่เกี่ยวเขาเอาเลยฝันที่ว่าไปว่านแหนี่จังได
อันปล่อยต่อต่ออัน
อ๋อที่
ปล่อย
ที่ปล่อยชุดนี้
ครับปล่อยชุดนี้ให้บ่าวเฒ่า
ปล่อยชุดนี้แล้ว
ครับ
อ่าแล้วก็ฝันว่าได้พาทีมงานไปว่านแห
ครับ
ได้แต่มีแต่ป่าน้อย
ครับคืนแรกได้แต่ปลาหน่อย
แต่ว่าสร้างเสสร้างไฟนี่พันได้ป่าไง
ครับคืนสองผมฝัน
ขึ้นสอง
ครับ
โอ้สร้างเสพันได้ตัวใดละงวดนี่สร้าง เอาท่านได้ได้ติโอ้ยแต่มันซุ่มไปเนาะสร้างเนาะเออ
บัดนี้ ผมก็เลยไปจัดสุดใหญ่เลยตัวนี้
อ่า
อืมจัดชุดใหญ่เลย
ครับ
ค่ะ
เลยฝันไปได้
ครับได้ได้ได้ไปเกี่ยวเขาแล้ว
เอออืม
ผมก็เลยว่าเลขสิบ่เข้าหรอบ่ผมก็เลยบอกทีมงานให้นำอยู่เด้
อ่า
ซัดเลยสองตัวนี่ผมว่าตัวที่ผม
อ่า
เน้นแต่มือแรกนะ
ครับ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาช่างคมกันเน้นหลักสามเนาะสร้างเนาะ
ครับผม
สามศูนย์มาศูนย์สาม
ครับ
แต่ว่างวดก่อนนี่สี่ศูนย์มาศูนย์สี่
ครับ
เข่าสองงวดติดเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับงวดนี้ช่างคมเนี่ยบอกว่าเน้นเนี่ย
ครับสองสองคู่เนี่ย
ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด
หนึ่งขีด
หนึ่งเจ็ด
ครับ
อืม ช่างคมมาฝันคืนวันที่เจ็ด
ครับ
นะครับ คืนวันที่เจ็ดช่างคมบอกว่าได้ลอตเตอรี่ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดมาแต่ว่าสี่หนึ่งเจ็ดบ่ได้
ครับ
ช่างคมฝันว่าได้ไปเกี่ยวเขา นะครับไปกับทีมงานเกี่ยวเขาแล้วก็มีรถเกี่ยวเขาพร้อม
ครับ
รถเกี่ยวเขารถสีเขาไปนั่นเลยพี่น้องแต่ว่าเกี่ยวไปแล้วสีไปแล้วเป็นใบไม้
เออ ครับ เขา
อืม
ก็มีอยู่แต่ว่าใบไม้หลายกว่าเขา
ใบไม้หลายก็เขา
ครับ
อื
อ้าวคือเป็นจั่งซั้นเนาะท่านผมว่า
ม อืม
คือสิเป็นคืออั่นงวดผมอั่น
โอ้
อั่นไปหว่านกล้าได้มีแต่อั่นหญ้าบ่ มีแต่อิหยังในหญ้า
เอา
จ้ะ
เออ
เอางวดนี้มันก็มีข้าวนำอยู่เดะ
ครับ
ข้าวก็มีนำ ใบไม้ก็ปนมานำ
อ่า ครับ ถ้าฝันคือจั่งอยู่บ้านบุงผมว่าบ่เหลือ อืม
อืม
ถ้าฝันจั่งซี้
งวด
อาจ
งวด
อาจสิต่อสามงวด
งวดที่แล้วอะช่างคมกับฝันแม่นเด้ฝันว่าบ่าวเฒ่าเขียนเลขให้เก้าศูนย์สาม
ผม ครับ ครับ ครับผม
เนาะโอ
ครับ
้
แต่ว่างวดนี้ตัวเลขยังฝันบ่ทันได้อยู่
เออ เลขบ่าวเฒ่าเข่าอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเป็นเข่าของงวดก่อนเก้าศูนย์สามมันมาออกงวดเมื่อกี้นี่ศูนย์สาม
ครับ
เออ อืม แต่ว่าคันเน้นคักๆเน้นคู่ใดกับสังคม
สองคู่นี่เลยครับ
สองคู่นี่ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
นะครับไปหาหยิบ
ใส่ ตัวกลับมัน
อ่า
บอกตรงๆเลย
สัง สังคมเอาเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง
ครับผม ผมสิเล่นแต่ตัวกลับ
สังคม สังคมไปเน้นตัวกลับเพราะว่างวดที่แล้วมันมันออกตัวกลับสองงวดเลยเด้
หนัก ครับ
เนาะ
ผมใส่อยู่นี่มีแต่ตัวกลับเหรอผม
อ่า
เออ
อืม
บอก เอฟ ซี เลยอยู่ฟลอริดาบ่
อ่า อ่า เอานะพี่ไก่เด้อสังคมเพิ่นมาเด้อนี่ครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่อ่า
<laughs> อ่า อ่า คู่นี่เลยครับ เออ
เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง
ผู้ใด
นะครับ
ผู้ใดถามผมก็บอกคู่นี่ตลอด
อ่าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งช่างคมเน้นมาให้แล้วสองคู่นี้
บอก ครับผม
นะครับฝันดีพร้อม
ครับ
แต่ว่าสามตัวผู้ใดมักนี่ก็สี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
เพราะว่าช่างคมให้เน้นตัวกลับ
อ่าครับผม
อ่า ให้เน้นตัวกลับพี่น้องให้กลับตัว
อ่า
เพราะว่า
เออ
ออกตัวกลับมาสองงวดแล้วอืม
ทุกงวด
อืมทุกงวด
ที่จะตัวกลับ
เออ โอ้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นปูกับปูกระเบื้องปูนั่นแล้ว
ครับ ก็ท่านผมเล่นเน้นบนล่างไว้ซื่อ
เอออืม
ส่วนมากผมก็ นักทึ่ง
ถ้าฝันจังสิคิดว่าฝันดีบ่ล่ะสร้างเขา
ดีสำหรับผมเลย
สำหรับสังคมว่าฝันดี
ครับ
อืมสังคมอืมปัง
ปัง ถ้าจังคืออยู่บ้านบุง
เออสามงวดนี่ละถ้าเขาคือสามงวดนี่ได้อพี่น้องเด้อ
ครับ ผมก็ว่าสิสามงวดอยู่นี่
ถ้าได้เขานี่สามงวดสี่งวดนะครับห้างวดก็มีแต่ว่าคันเขาแล้วก็จะหลุดที่บาทนี่
เออ ครับ บ่
บ่แต่ว่ามันจะเขามันจะเขาต่อเนื่องอยู่ที่สร้าง
ไปไป ต่อเนื่องเลยเหรอถ้าให้เข้า
เอ่อต่อเนื่องเลย
ครับ
อืม ท่านผู้ชมนี่
อ่า
นะครับ สองคู่ใดก็สร้าง
สองคู่นี้ครับศูนย์เจ็ดและหนึ่งเจ็ด
สอนศูนย์เจ็ดและหนึ่งเจ็ด
ตัวนี้ก็
อืม
กันเลย
หนึ่งหกเดี๋ยวครับผม
ครับผมตัวนี้บ่มักปานใด
อ่า
นี่มักตัวนี้นี่
ตาสร้างโคมันว่าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่ให้กลับตัวไว้น้ำด้วยพี่น้องเด้อให้กลับเป็นเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง
ครับผม ครับ
อ่านี่ แคปหน้าจอพี่น้องหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่
อืม
นะครับถ้างวดนี้เข้าเป็นงวดที่สามนะสร้างเนาะ
ครับผม
อ่าสังคมมาพี่ไกเด้อจากฟลอริดาเด้อสหรัฐอเมริกาเพิ่นว่านี่
อ่า
หาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่เด้อเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่าเป็นตัวกลับ
อืม ครับ
อ่า <laughs> แต่ว่ามันคือมาแต่บนเลยล่ะ
ฮะ
ลอตเตอรี่มันจะได้
เอากับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเออ
<laughs> เนาะเออ เออนั่น
โอ้ย
เออ เพื่อได้รางวัลที่หนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อเออ
ค่า ครับ ค่าตกบ้านดีก็สิได้เฮ่เนี่ยตัว
ได้เฮนะสางเนาะปาด
เออ เออ
อืมไทยเฮาบ่ได้เฮเลยนะสางอืม
ครับ
งวดนี้ละ
บางหนึ่งผมก็
งวดเดียวละเนาะสาง
บางหนึ่งผมก็เจ็ดศูนย์สามซื้อ
อ่า
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เอาว่าสาง
ครับกองอีหลีอยู่เฮียน
จัง อ่า
เจ็ดศูนย์สามลอตเตอรี่
เออ เอานะครับ
เฮียที่หาได้บัดโอ้ย
อืม ตัวน่ะทีมสร้างมันก็เลี้ยวแนมแล้วเพิ่นจะกินข้าว
อยู่นี่
สร้างหรอบ่ฝันดีบ่สร้าง บ่ฝัน
อยู่นี่สองคนนะครับ
สองคน
เขาเจ้ากลับไปกินเฮียน
โอ
อื้ ม
เป่าเฮียนสอง
เออกินกับสร้างเส
ครับ
โอ้คนเพิ่นก็ไปกินกับปุ่นแล้วเนาะเมียอีกปุ่นแล้วมันจะกินแซ่บนะสร้าง
อ่า
เอาไปทำงาน เออ เออ เบิ่งงัวนำอืม เอาเน้นให้สองคู่นะสร้างเนาะ
ครับผม
อ่าพี่น้องนี่
เลขติดนี่ก็ระวังเนี่ยครับเลขติด
เลขติดหกเจ็ดแปด
ครับผม
โอ้เจ็ดแปดนี่ก็เลขปูหาเจ็ดแปดที่พี่น้องเนี่ยอ่า
อืม อืมเลขติดนี่ระวัง
นะครับ ระวัง
เพราะ
สังคมเน้นนี่ครับศูนย์ ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดได้พี่น้องได้ตาว่าให้เน้นเป็นตัวกลับเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่ง
ครับ
นะผู้ใดมักศูนย์หก ศูนย์หกหนึ่งหกหนึ่งแปดศูนย์แปดก็ติดไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับติดไว้นะครับผู้ใดมักสามตัวสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งนะครับหางเดียวนะครับสามตัวหางเดียวท่านผู้ชม นะครับเอาขอบคุณสังคมนะครับขอบคุณพี่ไก่จากฟลอริดานะสังเนาะ
ครับขอบคุณนะครับพี่ไก่ครับ
นำใจให้สร้างเพิ่นขอบคุณหลายๆด้วยพี่ให้ร่ำให้รวยนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม ครับ